จะลอง ดูเรื่องความประหยัดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนสันกำแพง สายใหม่กำลังจะขับออกนอกเมือง เดี๋ยวดูนะครับ ระยะทางประมาณสักยี่สิบ กว่ากิโลเนี่ยนะครับ ทางนอกเมืองเนี่ย ความประหยัดจะเท่าไหร่ เมื่อกี้เซตศูนย์แถวแถว ในเมืองมานะครับ เดี๋ยวจะลองวิ่งออกมานอกเมืองนะครับ เมื่อกี้ ตอนนี้อยู่ที่ หกจุดเก้า นะครับ ต่อร้อย ผมยังเซตหาปุ่มเซตแบบ แบบที่เราชอบดูกันอะ กี่กิโลต่อลิตร <laughs> ยังหาไม่เจอยังหาไม่เจอนะครับ ตอนนี้มันเป็น เดี๋ยวลองไปหารดูนะครับ หกจุดเก้า ต่อร้อยกิโล ก็ต้องเอาร้อยตั้งหารด้วย หกจุดเก้า เดี๋ยวก็จะออกมานะ ว่าประมาณกี่ลิตร เดี๋ยวเราลองขับออกนอกเมืองนี่ฮะ ถนนกล้องแผ่นแบงหน้านะ เดี๋ยวจะเห็นว่าถนนเนี่ย มันก็ยัง ยังคับคั่งอยู่พอสมควรนะครับ นอกเมือง ตอนนี้ผมอยู่ที่ความเร็วประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะฮะ ผมว่าน่าจะได้ประมาณสักสิบสี่อ่ะ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร นะฮะ เดี๋ยวดูความเร็วนอกเมืองกันก่อนครับ ถ้าความเร็วนอกเมืองก็คือความเร็วทางไกล ความเร็วทางไกลก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนั้นคงต้องทดสอบแบบนู่นฮะ ไปกรุงเทพ <laughs> ไปกรุงเทพนะ มันถึงจะได้เห็นตัวเลขกันยาวๆนะฮะ การทดสอบผมก็เดี๋ยวนี้ถนนมันก็ทดสอบลำบากอ่ะ จะหาตัวเลขให้มันเป๊ะๆเป๊ะๆนั่นก็ อันนี้ผมทดสอบแบบใช้ในชีวิตประจำวัน ผมรับลูกส่งลูกมาประมาณสองวันแล้วนะคันนี้นะฮะ ก็โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ในเมืองนะ ในเมืองก็ออกประมาณสิบ นะฮะ สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าหารหารดูแล้วนะ ก็ประมาณนั้น ความเร็วในเมืองเชียงใหม่นะก็ รับลูกส่งลูกขับมืดๆปลาดๆบ้างนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่ก็รถติดประมาณนั้น ถ้ารถติดทำได้ขนาดนั้นผมว่าถือโอเคนะ คันนี้ยางให้ไซส์ สองห้าห้า อาร์ สิบแปด มา จริงๆมันสามารถขยับไปใส่ให้อิ่มกว่านี้ก็ได้นะฮะ สองหกห้า แต่อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนเลยนะครับ ผมว่าเดิมๆเนี่ยนะดีที่สุดแล้ว นี่ผมขับมาประมาณสองวันแบบเดิมๆนี่ผมก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ อัตราลงอัตราเร่งนี้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ขับแล้วก็ รู้สึกไม่ได้อืดอาดอะไรเลย จะเอาแรงกว่านี้ก็ได้ อย่างผมเคยบอกเสมอนะ ถ้าแรงกว่านี้นะก็ไปใส่กรองหน่อยนะ กรองแต่งสักนิดนึง ท่อสักหน่อยนึงนะครับ อะไรประมาณคันเร่งไฟฟ้าสักชุดนึง แต่ถ้าคุณขับแบบเดิมๆนี้ได้แล้วคุณรับได้แล้ว ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลย ล้อแม็กไม่ต้องเปลี่ยน ยางไม่ต้องเปลี่ยนประมาณนี้นะฮะ หลายท่านที่ตามคลิปผมคงจะเห็นว่าชีวิตผมก็เริ่ม เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ จากเดิมที่ชอบใส่ยางใส่แม็กล้อโตๆนะครับ แม็กผมโอ้โหสี่ห้าชุด ผมเอาไปขายโละ ตอนนี้ก็เหลือ แม็กเดิม นะครับ แม็กเดิม ยางเดิมนะครับ อาจจะเปลี่ยนแต่ยี่ห้อ คือไซส์เดิมนั่นเอง นะครับ ตอนนี้ออกมา หกจุดสี่ ลิตรต่อร้อยกิโลนะ ไอ้ตึ๊ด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 นี่คือผม มันอาจจะมีการขับโฉบสลาล่อมดูเพราะรถคันข้างหน้าเนี่ยของผมเนี่ยอย่างเงี้ยกล้องแผ่นมานะเนี่ยมันมีมันมีช่องอยู่ผมก็จะดูว่ารถคันข้างหน้าผมมองไม่เห็นรถคันที่สามนี่ผมก็ต้องโฉบนิดนึงอ่ะโอเค เอ่อถ้าไม่ไม่เห็นอะไรก็ประมาณนี้อ่ะอยู่เลนซ้ายไว้ก่อนนะครับขับไปคุยไปอยู่เลนซ้ายดีที่สุดนะเพราะสมาธิก็ต้องมีการคุยบ้าง เอ่อเนี่ยฮะ บางทีอยู่เลนซ้ายหรือแซงซ้ายก็ไม่รู้นะก็ประมาณนั้น หกจุดสี่ ลิตร ต่อร้อยกิโลที่ความเร็วอยู่ประมาณเก้าสิบอยู่นะฮะตอนนี้เก้าสิบยังทำมากกว่านี้ไม่ได้ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันตอนนี้ขับมานะครับมันเขียนว่า หกจุดสี่ ลิตร นะครับต่อร้อยกิโลหารเมื่อกี้หารออกมาได้เท่าไหร่นะสิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรนะก็ถือว่าใช้ได้นะสิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ ร้อยประมาณนี้นะร้อยถ้าขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบเดี๋ยวต้องไปนอกเมืองผมว่าวันนี้คงไม่ได้ทดสอบหนึ่งร้อยยี่สิบแช่ๆยาวๆ ผมว่าได้ ได้สิบห้าสำหรับเกียร์อัตโนมัตินะ ผมว่าเจ๋งเป้งละ นะสำหรับเกียร์อัตโนมัติได้ประมาณสิบห้าเนี่ยนะเออใช้ได้ใช้ได้ อ่ะไปกันต่อครับทดสอบนะครับ เชิงใช้งานจริงไม่ได้เรียกว่าทดสอบด้วยหรอ ขับขับแล้วมาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะ ออกตัวผมก็ออกตัวเหมือนปกติเหมือนมนุษย์มนาทั่วๆไปที่ขับเนี่ยนะ วัยเก๋าก็ฝากไว้ด้วยนะวัยเก๋าทั้งหลายนะถ้าอยากจะซื้อก็ถ้าคุณชอบนะครับรูปทรงองค์เอวลงตัวสำหรับคุณรับได้ใช้ได้ภายในใช้ได้นะครับ คุณก็ไปลองขับนะครับง่ายที่สุดครับเวลาทดสอบเวลา นักรีวิวทั้งหลายเนี่ยเขาพูดนู่นพูดนี่เข้ามามันก็อยู่ที่ตัวคุณเองด้วยนะครับ เขาพูดชมเขาพูดติคุณก็ไปดูไอ้ที่เขาติเนี่ยคุณรับได้หรือเปล่าไอ้ที่เขาชมเนี่ยเขาชมเกินไปหรือเปล่านะครับ แล้วคุณไปทดลองขับครับรถมันมีให้ลองขับรถให้มีให้ลองขับคุณก็ไปลองเลยจะจ่ายเงินเป็นล้านแล้วคุณไม่ลอง <laughs> คุณก็ลองคุณลองแล้วคุณชอบคุณก็ซื้อเออประมาณนั้นนะฮะไม่ชอบคุณก็เก็บไว้ ไม่ซื้อประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวนี่ผมต้องแซงนะดูนะดูดูจังหวะแซงนะผมก็ต้องเก็บได้คันหนึ่งกดเลย นี่ข้างหน้ามันจะกดได้แค่คันเดียว อ่ามาซุกข้างหลังนี้อ่า เบรกก็ถือว่าอัตราเร่งในการแซงก็ใช้ได้นะ อพอแซงแซงอย่างนี้อัตราการบริโภคน้ำมันมันก็จะเปลี่ยนใหม่ละนะฮะ รถยนต์พวกนี้เวลาขับเนี่ยบางทีจะไปหาความประหยัดมากไม่ได้ยิ่งถนนสองเลนอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะมีจังหวะแซงอีกอ้าวจังหวะจังหวะได้อีกอ่ะหมอคอสะพานอีกเลนทึบคู่อีกนะฮะประมาณนี้แซงไม่ได้อีกนะ ช่วงอย่างเงี้ยนะบางทีจังหวะมาโอ้โหโล่งโจ้งเลยแต่เส้นทึบคู่แซงไม่ได้โลกมันน้ำโลกมันน้ำนะ พอเส้นเส้นปะมารถมาอีกพอดีโอ้ ก็ก็ต้องหาเหลี่ยมกันเองอะผมส่วนใหญ่ก็ต้องขับโฉบนะ เอาละกดเนี่ยระยะนี้จริงๆก็อันตรายหน่อยๆนะแต่เราเรามั่นใจอัตราเร่งมันดีอ่าเพราะฉะนั้นทุกคนต้องรู้อัตราเร่งมันดีมันก็ไป ซัดไปซัดมาตอนนี้ก็กลายเป็นเหลือสิบสี่กิโลเมตรต่อลิตรละ ใช้ได้นะทีนี้ ประหยัดด้วย รถก็สูงใหญ่ขับดีช่วงล่างโอเคไหม ก็ใช้ได้ เข้าโค้งเลยเลย ว่ามีรถประเภทนี้ขับเที่ยวทั่วไทยแล้วก็ไปต่างประเทศด้วยเที่ยวทั่วไทยคุณไปเองได้ ไปต่างประเทศอย่าลืมบกวิเชษนะกล้องแผ่นมันนี้นะอ้อนอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยนะ <laughs> ไปต่างประเทศอย่าลืมให้บกไปนะไปเขมรนะครับไปไหมเขมรเออต้องไปสินะเออวนรอบเขมรหนึ่งรอบห้าวันสี่คืน หลวงพระบางต้องไปนะอย่าฟังเขาเล่านะไปด้วยตัวเองไปด้วยรถตัวเองนะครับสบายนั่งรถตัวเองนี่สบาย อยากกินทุเรียนกินอยากกินปลาหมึกทอดกินอยากกินอะไรกินได้กินเสร็จก็เอนหลับกินเสร็จก็เลอะเอออะเอออะเอากินทุเรียนคู่กินเสร็จก็นะเก็บใส่ถุงหึงทั้งรถสบายนะยิ่งภรรยาที่นั่งด้วยมาด้วยโอ้โหกินเสร็จโอ้โหเอนเบาะนอนโอ้โหสบายเนี่ยแหละครับมันเป็นอิริยาบถในรถของเราเอง นะยิ่งเป็นรถประเภทนี้บางคนบอกโอ้นะคุณภรรยาพูดเยอะไปไปเอนเบาะนอนข้างหลังไปเอาก็ได้อีกนะฮะ สามีก็ได้ขับรถด้วยการได้ขับรถเที่ยวเนี่ยมันเป็นอะไรที่บอกตรงว่า มันเป็นเขาเรียกอย่างเงี้ยเนี่ยทำท่าอย่างเงี้ยมันมัน <laughs> มันโคตรเท่เลย ได้ขับรถเที่ยวใน ไปเขมรไปลาวไปเวียดนามไปพม่าไปจีนเออ อ่ะ พักคลิปก่อน
สนใจร่วมคาราวานเชียงรุ้งไร่ชาซื่อเหมา ประเทศจีน สี่ถึงแปด พฤษภาคม สองห้าหกหก ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด บก.วิเชษฐ์นำคาราวาน